สวัสดีครับ ผมตัวแทนกองบริการลูกค้า สุภวัฒน์ โสภาธนกุล ผู้ช่วยหัวหน้าแผนกบริการและงานธุรกิจกองบริการลูกค้า สวัสดีครับ ผมชื่อป้องนะครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอ Data Driven ของกองบริการลูกค้านะครับ ด้วยกันทั้งสิ้น 2 แผนกครับ คือแผนกผม แผนกบริการและงานธุรกิจ และก็แผนกป้องนะครับ คือ แผนกบริการธุรกิจและโทรคมนาคมนะครับ มีบริการเหมือนกันนะครับ ก็เลยมาคู่กันในวันนี้นะครับ และก่อนอื่นจะเข้าเนื้อหานะครับ ก็ขอแนะนำ Job Description ของกองบริการลูกค้านะครับ โดยส่วนมากนะครับ ก็งานทุกงานที่เกี่ยวกับลูกค้าก็จะเข้า job ของกองบริการลูกค้า อันนี้เป็นมุกนะครับ ก็หลักๆนะครับ ก็จะมีด้านงาน ลูกค้าสัมพันธ์นะครับ งานเกี่ยวกับงาน เก็บค่าเช่าภาคสายสื่อสาร งานขยายเขต งานโครงการคฟม งานโครงการไฟฟรีนะครับ งานจัดการด้านมิเตอร์หม้อแปลง นะครับ แต่ว่าหม้อแปลงอาจจะย้ายไปแล้วนะครับณ เดือนตุลา มีงานบริการด้านวิศวกรรมนะครับ เกี่ยวกับธุรกิจเสริม ธุรกิจใหม่และธุรกิจเกี่ยวเนื่อง โดยโครงสร้างของกองนะครับ ก็มีคุณสมศักดิ์นะครับ เป็นผู้อำนวยการกอง มีคุณอนุสาและคุณนิรัศมนนะครับผู้ช่วยนะครับ แผนกประกอบด้วยกัน 6 แผนกนะครับ ก็มี แผนกผมแล้วก็แผนกป้องนะครับ อยู่ในนั้นด้วยนะครับ มาสู่เนื้อหานะครับ อันนี้แผนกผมนะครับ มาดู job description กันก่อนนะครับณเดือนตุลานะครับ ก็จะ มี job สำหรับงานสำรวจขยายเขตนะครับ งานโครงการไฟฟรี งานประสานงานขายไฟ นะครับ และก็งานเกี่ยวกับด้านบริการลูกค้าต่างๆ และแผนกผมนะครับจะแตกเป็นอีกหนึ่งแผนกนะขึ้นมาใหม่ชื่อแผนกบริการงานวิศวกรรมนะครับ ง่ายๆจำง่ายๆนะครับก็คือว่ารับงานธุรกิจเสริม 100% เรามาเริ่มกันเลยนะครับ Data Driven ของเรานะครับในวันนี้นะครับ ผมเลือกเรื่องการให้บริการธุรกิจเสริมของกฟก3นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่และสำคัญในทุกๆปีนะครับ หัวข้อในวันนี้ครับจะมีทั้งหมด 3 หัวข้อ หัวข้อแรกนะครับ จะพูดถึงภาพรวมนะครับ เรื่องที่ ในปีที่ผ่านมาด้วย รวมไปถึงภาพรวม การหารายได้นะครับของเรา แล้วก็ส่วนที่2นะครับจะเป็นการเพิ่มรายได้นะครับ เราจะมีช่องทางการเพิ่มรายได้อะไรบ้าง นะครับ แล้วมี หัวข้อสุดท้ายนะครับ เป็นการลดรายจ่าย จะมีช่องทางอะไรบ้างก็ติดตามกันชมกันนะครับ มาถึงส่วนแรกนะครับ รายได้การให้บริการเสริมของกฟก3นะครับ ย้อนกลับไปนะครับณปี 61 ถึงปี 65 นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ รายได้เราจะเฉลี่ย อันนี้ผมเฉลี่ยให้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 300 ถึง 400 ล้าน ปีที่แล้วนะครับก็จะมีประมาณ470ล้านนะครับซึ่งเป็นปีไฮไลท์เนื่องจากว่าอะไรรู้ไหมครับ เนื่องจากว่าเป้าสูงครับก็ต้องหารายได้สูงขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นนะครับแรงบันดาลใจในการทำรายได้ของเราก็คือ เป้านั่นเองครับ พอมาเจาะลึกนะครับแต่ละเดือนนะครับปีที่แล้วนะครับเป้าหมายอยู่ที่479ล้านนะครับเราทำได้469ล้านนะครับขาดไปแค่10ล้าน นะครับ ได้เกณฑ์ 3.6 อันนี้เสียดายมากนะครับปีนี้ไม่ได้ไปเที่ยวแต่ก็ ไม่เสียดายเท่าไหร่นะครับผมก็ว่าคนที่ได้5ก็อาจจะไม่ได้ไปเที่ยวนะครับปีนี้เห็นมีรัดเข็มขัดกันอยู่นะครับ พอมาดูนะครับก็จะพบว่าไฟฟ้าต่างๆนะครับจะมีเกณฑ์ผ่าน ระดับ5แค่ไม่กี่ไฟฟ้านะครับไม่ขอเจาะลึกและการพูดไปเร็วๆนะครับ พอมาเรามาวิเคราะห์นะครับรายได้ธุรกิจเสริมนะครับ เราแบ่งเป็น7ประเภทหลักๆนะครับจะพบว่านะครับงาน ก่อสร้าง 402.2 นะครับจะสูงที่สุดนะครับประมาณ 60% นะครับที่เราจะพูดถึงในวันนี้ ผมเลือกมาพูดถึงในวันนี้แล้วก็งานเกี่ยวกับธุรกิจบริหารจัดการสินทรัพย์นะครับก็มีทั้งหมด 22% หรือ96ล้าน ครับกลุ่มงานที่3ก็จะเป็นกลุ่มงานบำรุงรักษาหรือซ่อมแซมนะครับมี 15% หรือ68ล้าน นะครับซึ่ง3ส่วนหลักๆเนี่ยครับก็อยู่ในความรับผิดชอบของกบล.ก3นะครับคืองาน จริงๆไม่ได้อยู่ในส่วนรับผิดชอบของกบล.ก3จริงๆทุกๆคนรับผิดชอบนะครับเพียงแต่ว่ากบล.ก3ช่วยขับเคลื่อนนะครับร่วมกับกบย.ผมจึงเน้นนะครับไปงานที่งาน 402.2 แล้วกันที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับ ก็จะวิเคราะห์กลับมานะครับว่า 402.2 ที่ไหนได้เยอะนะครับเราจะมาเป็น best practice นะครับ ก็จะพบว่ามีบ้านโป่งนะครับที่กระโดดสูงขึ้นนะครับกระทุ่มแบน นครชัยศรี นะครับบางเลน แล้วก็ทองผาภูมินะครับ แล้วก็นครปฐม นะครับที่ รายได้สูงขึ้น ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกันผลักดันนะครับแล้วก็เร่งรัดในการหารายได้ช่วยให้ปีที่แล้วนะครับเราผ่านหนึ่งมาได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับกองบริการลูกค้าก็มีความภูมิใจนะครับที่จะบอกว่าปีที่แล้วเรามีส่วนร่วมนะครับในการหารายได้ให้พี่ๆส่วนหนึ่งนะครับก็คือประมาณ34ล้านให้แก่ไฟฟ้าต่างๆนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะมี ที่เราร่วมกับฝบวนะครับที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ปันรายได้ให้เราประมาณ 30% นะครับ รวมทั้งสิ้นนะครับที่เราช่วย ยอดรวมของธุรกิจเสริมทั้งปีนะครับให้กับกฟก3อยู่ที่ประมาณ79ล้านนะครับ คือ ประมาณ80ล้านละกันนะครับที่เราช่วยนะครับอีก400ล้านนะครับต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมในการหา เรามาเข้าเรื่องการเพิ่มรายได้นะครับ การเพิ่มรายได้นะครับ ก็จะเห็นว่า ปีที่แล้วนะครับ เราทำได้ 469.71 ล้าน ปีนี้เราต้องทำถึง 509 ล้าน เราจะทำยังไงนะครับ เราจะทำเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว ผมบอกไปเลยนะครับทำเหมือนเดิมได้ผลลัพธ์เท่าเดิม ทำแบบใหม่ ผลลัพธ์ก็ไม่เท่าเดิมนะครับ อาจจะสูงขึ้นหรือต่ำลง แต่เราต้องทำแบบใหม่ครับ เพราะว่าถ้าปีนี้ได้ 469 ล้าน เราก็ตกครับ แบบใหม่ในปีนี้ ที่ผมเลือกไว้นะครับ ผมว่ามี key หลักๆอยู่ 2 อย่างนะครับ ก็คือเรื่องกลยุทธ์เราต้องดีนะครับ กลยุทธ์ผมมองถึงว่า งานหลังบ้านเรานะครับ ทีมงานตั้งแต่ทีมงานเรื่อง Product เรื่องการบริการเรื่องของเรื่องอะไร หลังบ้านเราต้องดีส่วนหนึ่งก่อนนะครับ คนที่ไปขายงานจะได้ขายง่ายนะครับ ตกลงกับลูกค้าได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ลูกค้า นะครับ เราต้องมาเน้นหนักเรื่องลูกค้า นะครับ ว่าปีนี้ เราจะมาโฟกัสเรื่องอะไรนะครับ ซึ่งผมจะมีผลมาให้ดูว่าปีที่แล้วเราเข้าไปกี่รายนะครับ ได้ผลมากี่ราย แล้วลูกค้าส่วนมากได้จากอะไรนะครับ มาดูเรื่องกลยุทธ์นะครับ กลยุทธ์ผมแบ่งเป็น 6 กลยุทธ์นะครับ กลยุทธ์แถวบนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องคน กลยุทธ์แถวล่างเกี่ยวกับเรื่อง ไม่ใช่คนนะครับ อุ้ย <laughs> เขินเลย มาเริ่มดูเรื่องคนกันดีกว่านะครับ เราจะมาเจาะเรื่องคนนะครับ ผมไล่จากขวามือแล้วกันนะครับ Manager นะครับ ผู้จัดการนี้ต้องเอาจริง ต้อง กรีดเลือดเข้าไปเป็นธุรกิจเสริมกันเลยนะครับ มี mindset ในการหารายได้ธุรกิจเสริมเป็นหลัก นะครับ เราต้องมี BU team BU team ไม่เคยถูกพูดถึง นะครับ BU team จะมีไว้ทำไม มีรายได้อะไร มีแล้วเพื่ออะไรนะครับ ผมจะกลับมาคุยเรื่อง Key Man นะครับ Key Man เชื่อไหมครับว่า เป็นเรื่องตลกร้ายนะครับ ที่ ในทุกๆปีนะครับ พอเป้าธุรกิจเสริมตก เวรกรรมจะมาอยู่ที่บริการลูกค้า และผู้จัดการ นะครับ ในส่วนอื่น ก็ยังส่งผลกระทบน้อยน้อยกว่าแล้วกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ เราควร restructure ใหม่ restructure เหมือน rebrand นะครับ คือเราปรับโครงสร้างปรับ mindset ทุกอย่างใหม่เลยนะครับ ว่า งานธุรกิจเสริมไม่ใช่งานของบริการลูกค้า บริการลูกค้ามีหน้าที่หางานก็จริงนะครับ มีหน้าที่ปฏิบัติการกับลูกค้าก็จริงพูดคุยกับลูกค้าก็จริง แต่ไม่สามารถสำเร็จได้เลยนะครับ ถ้าหาก ขาดทีมเวิร์ก ทีมเวิร์กที่ดีนะครับ ซึ่งทีมเวิร์กที่ผมพูดถึงนะครับ ตั้งแต่ manager เลยนะครับ manager ต้องเอาจริงเอาจังคอยประสานงานเกาะติด ถ้าเป็นงาน BU ขอมาก่อนเลยเร็ว แรงทะลุนรกกันไปเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ ส่วนงานที่ต่อจากบริการลูกค้าก็มี 2 ส่วนนะครับ ก็คือส่วนของ Material นะครับ การหาพัสดุ และการควบคุมต้นทุนนะครับ ก็คือบัญชีนะครับ แล้วก็ งานก่อสร้างนะครับ จะต้องรวดเร็วได้มาตรฐาน ตามที่ลูกค้าร้องขอ แล้วก็รวมไปถึงนะครับ หลังจาก เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับ ไฟตกไฟดับ แผนกปฏิบัติการก็ต้องคอย support ได้นะครับ เห็นไหมครับว่า BU Team นะครับ ที่ผมวางโครงสร้างไว้นะครับ ไม่ใช่บริการลูกค้าอีกต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ทั้งกลุ่มนี้จะเรียก BU Team นะครับ ซึ่งปีนี้เราจะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ได้จัดตั้งทีม BU Team ขึ้นมานะครับ ก็จะมาดูกันว่า BU Team ของเรานะครับจะไปทิศทาง ใด จะดีขึ้นจะแย่ลงหรือจะ เป็นประสบการณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงในองค์กรเราในกฟก3เรานะครับ ผมมองว่าถ้าเราเอาจริงเอาจัง นะครับ พันล้านเราก็ทำได้ หลังจากคนจบแล้วนะครับ เรามาดูเรื่อง Product นะครับ Product นะครับทางผมนะครับมันจะมาช่วย support นะครับในเรื่องของ เป็นโบชัว เป็นเรื่องของโบชัวนะครับ เพื่อให้BU Team นะครับไปขายงานนะครับ แล้วก็ ในปีนี้นะครับก็เป็นไฮไลท์ สุดๆเหมือนกันนะครับ ก็คือเรื่องโซล่านะครับ ที่ท่านผู้ว่าการนะครับให้นโยบายนะครับ แล้วก็ในการทั้งจัดตั้งทีม ครับทีมสำรวจทีมรักษา รวมไปถึงนะครับ ก็ให้นโยบายนะครับ ในการขายโซลาร์เซลล์ในแต่ละที่นะครับ ท่านให้ หลักสำคัญนะครับ ว่าเราจะต้องหารายได้นะครับ ปีนี้คร่าวๆคือ 1,500 ล้าน หลังจากมี Product ที่ดีนะครับ partner เราก็ต้องดีนะครับ ใครว่า partner ไม่สำคัญนะครับ ผมว่าสำคัญมากนะครับ เพราะว่าเรา เป็นองค์กรที่ดีก็จริงนะครับ แต่เห็นหลาย ๆ ครั้งนะครับ เรา ยัง มีความไม่คล่องตัวนะครับ มีความไม่คล่องตัวทั้งเรื่องพัสดุเรื่องคนเรื่องอะไรนะครับ partner เป็นส่วนหนึ่งในการตอบโจทย์ การทำงานของเราได้ ให้ทันตอบความต้องการของลูกค้า
โคมไฟ
แล้วก็สุดท้ายนะครับ ผมมองเรื่อง ความเร็วนะครับ ชั่วโมงนี้ 5G นะครับ ความเร็วต้องมาก่อนนะครับ วิ่งให้ถึงก่อนคู่แข่งนะครับ ก็ได้มีใครคนละครึ่ง อันนี้ก็ให้ดูนะครับว่า ทางผมนะครับก็จะได้ลงไว้ในแผนปฏิบัติแผนงานเพิ่มเติมด้านลูกค้านะครับ คือปีนี้จะมีการจัดตั้ง BU ทีมจริงจริงจริงจังจังจัง นะครับแล้วก็จะ ลงมือกันจริงๆ ส่วนสุดท้ายนะครับที่จะให้ดูนะครับก็คือส่วนของลูกค้านะครับผมมองว่าลูกค้า เราสำคัญนะครับ ลูกค้าของเราทั้งหมดนะครับลูกค้ารายใหญ่นะครับมีทั้งหมด 11,188 หน่วยงาน นะครับ แบ่งเป็นหน่วยงานราชการนะครับ743นะครับ ปีนี้ผมจะเลือกหน่วยงานราชการทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลนะครับว่าทำไมผมเลือกหน่วยงานราชการ นะครับมาดูผล การดำเนินงานปี 65 นะครับการเข้าพบลูกค้านะครับเราก็จะมีแผนงานทั้งสิ้น 3,365 ราย มีผู้สนใจนะครับ 1,000 รายนะครับถ้าตีกลมๆนะครับก็คือ1/3นะครับหรือประมาณ 33% ประเภทงานนะครับหลักๆนะครับก็จะเป็นประเภทเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับ เกี่ยวกับงานบำรุงรักษาหม้อแปลงบำรุงรักษาครบวงจร นะครับ แล้วก็บำรุงรักษา service แบบแพ็กเกจนะครับ งาน 402.2 จะน้อยที่สุดนะครับเนื่องจากมูลค่างาน มันค่อนข้างเยอะนะครับ สรุปเสียงของลูกค้านะครับที่ไม่ประสงค์ขอรับบริการของ PEA นะครับเนื่องจาก นะครับ แบ่งเป็น2ส่วนหลักๆนะครับถ้าส่วนงานราชการนะครับก็จะไม่มีผู้ดูแลหลัก นะครับในเรื่องของไฟฟ้านะครับ ซึ่งผมมองว่าเรา สามารถช่วยได้ในส่วนนี้นะครับเพราะเราเป็น หน่วยงานราชการเหมือนกันนะครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งครับก็ไม่ได้ตั้งงบประมาณไว้นะครับอันนี้ก็อยากจะ ให้พี่ๆแต่ละท่านไปแนะนำว่า สามารถดำเนินการได้นะครับแล้วก็ชำระเงินในปีถัดไปก็ได้นะครับอันนี้เป็นความพิเศษนะครับเขาเรียกว่า G2G อีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นเอกชนนะครับเอกชนจะมีผู้รับเหมา ประจำอยู่แล้ว ที่รับประกันอย่างต่อเนื่องนะครับมีค่าใช้จ่าย แล้วก็มีการเปรียบเทียบ ค่าใช้จ่ายนะครับแต่ละงานเพราะว่าแต่ละบริษัทก็จะมีจะซื้อใช่ไหมครับ จะซื้อก็จะมีได้เทียบเปรียบเทียบราคา PEA ก็เป็นส่วนหนึ่งในเจ้าเทียบนะครับซึ่งในการเปรียบเทียบทุกครั้งนะครับก็ ผลจะเป็นยังไงก็พอจะทราบกันใช่ไหมครับ แล้วก็ลูกค้านะครับที่มาคุยกับเราบางทีก็ จะไม่ได้ตัดสินใจได้เลยนะครับจะต้องถามผู้บังคับบัญชาหรือว่าเงินในกระเป๋าก่อนประมาณนี้นะครับ สรุปว่านะครับในการหารายได้เพิ่ม ของผมนะครับในปีนี้ 743 รายนะครับ จะต้องถูก การนำเสนอ งานด้านธุรกิจเสริมนะครับ แต่จะเป็นด้านใด วิธีการใดนะครับ อาจจะไม่ต้องเข้าพบก็ได้นะครับ เราไม่ได้มีเวลา มากมากมากขนาดนั้นนะครับ อาจจะด้วยช่องทางที่เป็นหนังสือ เป็นโบรชัวร์แผ่นพับ เป็นการยกโทรศัพท์ก็ยังดีนะครับ แต่ต้องเข้าพบนะครับ ผมมั่นใจว่า 743 รายของเรานะครับ ได้1ส่วน3ก็ประมาณ 200 กว่าราย นะครับ 200 กว่าราย ถ้าใช้แพ็กเกจ1นะครับ แพ็กเกจบุรษาเราสักแพ็กเกจ1แล้วกันเอาคร่าวๆเลยแพ็กเกจละ 10,000 นะครับ 200 รายก็ประมาณ 2 ล้านนะครับ อันนี้ คือเราได้แน่ๆในปีนี้นะครับ ผมรับประกัน อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการลดรายจ่ายนะครับ ลดรายจ่ายเราก็ต้องมาดูครับ ถ้าต้นทุนเราสูงกำไรเราก็น้อยใช่ไหมครับ ถ้ารายจ่ายเราสูงกำไรเราก็น้อยนะครับ อันนี้คือเหตุผลที่เราต้องลดรายจ่ายนะครับ ก็ดูว่านะครับงาน 4.2 ปีที่แล้วนะครับ เราได้กำไรอยู่ 23% คิดเป็นคะแนนนะครับ 3.52 คะแนน แล้วก็ธุรกิจประเภทต่างๆนะครับก็จะมีหลาย ๆ ธุรกิจนะครับที่เรา ไม่ต้องลงทุนแต่เราได้ตังค์นะครับ อย่างเช่นธุรกิจ เก็บค่าเช่าผ้าสายสื่อสารนะครับอยู่ดีๆ เราได้เลยนะครับ 93 ล้านนะครับ ลงทุนไปประมาณ 200,000 กว่าบาทเอง หรืองาน ให้บริการด้านออนไลน์นะครับ ก็ได้กำไร 28 ล้านนะครับ ลงทุนประมาณ 4 ล้านนะครับ งานบำรุงรักษานะครับ แล้วก็งานแพ็กเกจ แล้วก็งานเชื่อมต่อระบบโครงข่ายไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็ได้ประมาณ 9 ล้าน พอมาวิเคราะห์นะครับ ก็จะมี 2 ส่วนนะครับ ที่เราดำเนินการเกี่ยวกับ 402.2 นะครับ ก็จะมีส่วนแรกก็จะเป็นชุดงาน PA ดำเนินการเองทั้งหมดนะครับ ก็มีต้นทุนอยู่ประมาณ 18.36% นะครับ แล้วก็ ผู้รับจ้างดำเนินการนะครับ ก็จะมี กำไรอยู่ประมาณ 18.90% จะเห็นได้ว่าผู้รับจ้างดำเนินการได้ดี จะได้กำไรสูงกว่าเนื่องจากอะไรนะครับ ก็คือว่า สรุปสั้นๆนะครับ ผู้รับจ้างดำเนินการก็คือว่าจ่ายเงินจ่ายจบนะครับ แต่ ถ้า PA ดำเนินการนะครับ จ่ายไม่จบ เนื่องจากว่าจะต้องมีการ เบิกค่า ขนส่งเบตเตอร์เลสค่าควบคุมงานยิบย่อยนะครับ ยิ่งถ้างานปิดช้านะครับ ก็จะ ส่งผลเสียต่อกำไรนะครับที่จะได้รับนะครับ แนวทางการลดรายจ่ายนะครับ ผมมองว่านะครับ แต่ละงานนะครับ คุณระบุไปเลยว่า สมมุติว่าเราต้องการเห็นแล้วว่า ทุกงานนะครับต้องได้กำไร 25% เพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องกำหนดไปเลยว่าทุกงานต้องได้กำไร 25% นะครับทั้งนี้ก็ไปบริหารดูว่า ใช้ชุดงานเราเองประมาณเท่าไหร่นะครับ ถ้าใช้แล้วไม่เกิน 25% ใช้ไปเลยครับ 100% ทำไปเลยแต่ถ้าใช้แล้วเกินนะครับ ผู้รับจ้างดีไหมนะครับก็มาดูเส้นทางที่2แนวทางที่2นะครับแนวทางที่2ก็จะเป็นการจ้างเหมาค่าแรงนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่สามารถ control ได้ก็คือการจ้างเหมาแบบเบ็ดเสร็จ นะครับเราก็จะมา ดูกำไรขั้นต้นนะครับกำไรขั้นต้นเราก็จะมีตั้งแต่ 5-20% นะครับเราก็จะมาดูว่า เราสามารถที่จะ เพิ่มกำไรในส่วนนี้ได้ไหมนะครับหรือการลดต้นทุนในส่วนนี้ได้ไหมนะครับ ก็ในส่วนของผมนะครับก็จะสรุปคร่าวๆว่านะครับรายได้ธุรกิจเสริมนะครับ จุดแข็งเรานะครับคือแบรนด์นะครับบุคลากรมีความเชี่ยวชาญมีการตั้งคณะทำงาน ที่ support ด้านต่างๆทำ คณะทำงานเพิ่มรายได้นะครับทำงานตลาด มีแผนการเข้าพบลูกค้าเพื่อแนะนำธุรกิจเสริมอยู่แล้วนะครับ แต่ว่านะครับเราก็ยังมี จุดอ่อนอยู่นะครับก็คือว่าราคาเราสูง นะครับความรวดเร็วช้ากว่าคู่แข่งนะครับวัสดุ บางครั้งก็ไม่เพียงพอนะครับมีเกณฑ์ชี้วัดที่สูงขึ้นทุกปี นะครับระเบียบหลักเกณฑ์ไม่สนับสนุนการแข่งกับเอกชนนะครับคือลดราคาไม่ได้นะครับข้อจำกัดแต่ละลูกค้าพื้นที่ต่างกันส่งผลให้การแข่งขันทางการตลาดต่างกันนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ก็อย่างที่กล่าวนะครับก็คือจะตั้งทีมงานธุรกิจเสริมในทุกแพลตฟอร์มหรือ BU ทีมนะครับทบทวนวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนปัญหาอุปสรรค ในแต่ละปัญหานะครับแล้วก็กำหนดแผนที่ชัดเจนนะครับดำเนินการได้ ก็กลุ่มของผมนะครับขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ